กัมพูชาไม่คอนเวิร์ตของอเมริกา มา
เอาเลยนะ
ถ้ามึง เจอที่ไหน ไม่
โอ้ตายแล้ว
อย่ามาเต้นไปเต้นไปเอวหน่อยเอวหน่อยเอวหน่อยเอวมาเอวมา
โอ้ ปวดเลยเนี่ย
เฮ้ยได้อยู่
ขออย่างเดียวครับอย่าเห็นหน้า
เออ ถึงจะก้มหน้าทำไม เกี่ยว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 
โอ้ยเหรอ ไอ้เสือมันทำไมเลยเดียวเลย ต้องนี่หรอวะคนรัก คนไม่น่ะคนเล่นเลย
เสื้อตัวแพงที่กัมพูชา
รุดเลย
ไปคอนเวิร์ตของอเมริกา
ใส่คอนเวิร์ต
โอ้ย
โอ้ย
จริง
เอ้ยสุดทีเนี้ย
ไม่ห่วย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 
เอ้ยมึงใส่ดีไปทางข้างพี่เบสที่ เดี๋ยวพี่ถ่ายวิดีโอไว้
ถ่ายที่ถ่าย
ไปครับเอาผ้าคลุมหัวไว้เอาผ้าคลุมหัวไว้ เอาผ้าคลุมหัวผ้าคลุมหัว ก่อนได้ก่อนได้เออเอาขาพัด พี่ลุกมาดูหน่อยว่าแต่งตัวพี่เบสพี่เบสหันมาดูมันก่อนมันทำอะไร
เอา เบส อะไร